สวัสดีครับ วันนี้ก็ยังอยู่ที่วัดสุวรรณภูมิ พุทธชยันตรีนะครับผม ก็มาชมความสวยงามนะครับ มาเดินชมบริเวณภายนอกกันนะครับผม ก็ยังคงความสวยงามนะครับ นี่คือภายนอกนะครับ สวยงามนะครับ ช้างนะครับผม <laughs> ก็บรรยายไปเรื่อยๆนะครับ ไม่งั้นคลิปก็จะเงียบเกินไปนะครับผม สถานที่ภายนอก
แต่เพราะความหลงเข้าครอบงำ
ตรงนี้ก็
โทสะ ก็แสวงหาความสุข
มีสถานที่กราบไหว้
ด้วยวิธีการต่างๆ
จุดธูปเทียน
เกิดการเบียดเบียนซึ่งกันและกัน
ปิดทอง ณ จุดนี้ได้ครับผม
ฆ่าสัตว์เพื่อเอามาเป็นอาหารบ้าง เวลาวิบัติมันให้ทุบตีทำร้ายทำลาย เหมือนเมื่อวานที่ยกให้ฟัง
ยังมีพระพุทธรูปหลายองค์ที่สวยงาม
ฆ่าแพะตัวเดียว ต้องตกนรกหมกไหม้อย่างยาวนาน
ให้กราบไหว้และบูชา
พระที่มาเสพกามก็ต้องเกิดเป็นแพะและถูกตัดคอแบบนี้ มาสี่ร้อยเก้าสิบเก้าชาติ
นี่ครับ
นี่ก็เสพกาม ตกเข้าไปนะครับเวลากลับมาเนี่ยมันสาหัส
หลวงพ่อ
ที่ยก
องค์ดำศักดิ์สิทธิ์ครับผม
อดีตเจ้าอดีตา ฆ่าแกะไปตัวนึง หลังจากตายก็ตกหมกไหม้อยู่ในนรกแน่นอน
ก็ขอขอบคุณนะครับทุกๆท่านที่
ผู้ทรมาน ต้องถูกทำร้ายเพราะทรมานกาย
เสียสละในการรับชม กับ
เสพกาม
การมาไหว้พระ
และ ทั้ง
ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุข
โดนไฟเท่ากับจำนวนคน
สุขภาพแข็งแรง เฮงเฮงรวยรวยกันทุกๆท่านเลยนะครับผม
คนแกะเนี่ยมีทั้งหมดเท่าไหร่
ก็ขอให้มีความสุข
ก็ต้องโดนไปอดีต
กันตลอดไปนะครับ ขอบคุณครับผมสำหรับการ
พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสใน
รับชมนะครับขอบคุณครับ
ว่า เรื่องที่เราบอกว่า